สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอาการท้องผูกกันนะคะ อาการท้องผูกในทางการแพทย์แผนจีนก็คือจะเป็นอาการที่มีอุจจาระแข็งถ่ายออกยาก ต้องใช้เวลานานในการขับถ่ายอุจจาระ หรือว่าถ้าหากใช้เวลาไม่นานเนี่ย การขับถ่ายยากก็นับเป็นอาการท้องผูกด้วยนะคะ ในทางการแพทย์แผนจีน อาการท้องผูกมักจะเกี่ยวข้องกับภาวะร้อนที่คั่งอยู่ในกระเพาะอาหารและลำไส้ หรือมีภาวะหยางพร่องทำให้อุจจาระแข็งตัวจากความเย็น ชี่ เลือดและยินที่พร่องลงไปค่ะ ซึ่งเราสามารถแบ่งกลุ่มอาการท้องผูกออกเป็น 4 กลุ่มอาการได้ดังนี้คือ 1. กลุ่มอาการแกร่ง คนไข้จะรู้สึกว่าท้องอืด ตึง กดแล้วเจ็บ อุจจาระแข็งเหมือนมูลแพะ มีไข้ หน้าแดง หิวน้ำบ่อย กระหายน้ำ ปากแห้ง ลมหายใจมีกลิ่น ปัสสาวะน้อยและสีเข้มค่ะ กลุ่มอาการที่ 2 คือกลุ่มอาการพร่อง คนไข้จะรู้สึกว่าอยากถ่ายแต่ถ่ายไม่ออก อ่อนเพลีย ไม่มีแรง มึนงงศีรษะ ใจสั่น ผิวหมองคล้ำค่ะ กลุ่มอาการที่ 3 คือกลุ่มความเย็น คนไข้จะมีอาการท้องผูก ปวดแบบเย็นๆในช่องท้อง ชอบความอบอุ่น แขนขาเย็น ปัสสาวะมากและสีใสค่ะ กลุ่มอาการที่ 4 กลุ่มที่เกิดจากลมปราณ คนไข้จะมีอาการท้องผูก ปวดท้อง ปวดชายโครง เรอบ่อย หลังผายลมหรือถ่ายออกแล้วจะรู้สึกสบายค่ะ แนวทางการรักษาอาการท้องผูกในทางการแพทย์แผนจีนนะคะ ก็จะมีการกดจุดรักษาอาการท้องผูก รักษาด้วยการฝังเข็มหรือว่าทานยาจีน และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหาร เช่น ลดอาหารรสเผ็ด หวาน มัน หรืออาหารดิบ หรืออาหารที่มีฤทธิ์เย็นมากเกินไป มีการออกกำลังกาย ปรับพฤติกรรมในการนั่งทำงานเป็นเวลานานๆ หรือหากิจกรรมผ่อนคลายความเครียดค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถ inbox เข้ามาเพื่อสอบถามได้เลยนะคะ